สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายบัวบานพังน้องเล็กนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่บ้านพังน้องเล็กนะครับผมวันนี้เราจะมาอัปเดตการเป็นอยู่ของน้องเล็กนะครับ ในเวลา6 โมงเย็นนะครับ หลังจากเอาน้องเล็กไปผูกไว้ที่ป่าวันนี้เข้ามาบ้านนะครับผม ไปเก็บขี้บัวบานมาก็ต้องมาดูแลน้องเล็กอีกรอบนะครับ อาหารจากแม่แม่ FC วันนี้ ส่งมาให้ พังน้องเล็กกับพลายบัวบานครับผมสับปะรดจากแม่แม่ FC ทุกคนขอบคุณมากๆนะครับแม่ FC ทุกคนครับผม ที่ท่านเมตตาอาหารให้ช้างเราได้กินครับผม นี่บรรยากาศยามเย็นนะครับผม6 โมง กว่าๆนะครับ ในบ้านครับผม คุณยายก็กำลังกินข้าวครับผม สวัสดีจ้าก่อนลูกเร็วสวัสดีจ้ากันเร็ว สวัสดีจ้ากันเร็ว น้องเขาพิการทางสมองนะครับลูกสาวครับผม กินข้าวลูกกินข้าวเร็ว น้องอายุ20 กว่าปีนะครับพิการทางสมอง แต่น้องยังช่วยเหลือตัวเองได้ครับผม น้องจะอายกล้องมากเลยถ่าย <laughs> อายุ20 กว่าปีแล้วครับผมแต่น้องพิการครับผมพิการทางสมอง ยังไงก็ฝากแม่แม่ FC กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องเล็กครับผม อาหารวันนี้ครับแม่แม่ FC ฝากมาให้ครับพังน้องเล็กวันนี้ เป็นสับปะรดครับผม มีสับปะรด นี่ก็จะเป็นห้องน้ำครับผม ห้องน้ำเก่าๆ โอ้ได้อยู่นู้นน้องเล็กอยู่นู่นเลยครับผม หลังจากไปอยู่ป่าอาบน้ำแล้วก็ได้เข้ามาบ้านครับผม มากินอาหารที่บ้านเพราะว่าในป่าอาจจะกินไม่อิ่มครับผมต้องใช้อาหารเสริมเพราะช้างอายุเยอะแล้ว หัดทำครับผม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยแม่แม่ FC ด้วยนะครับผม น้องเล็กจะอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ครับผม ยังไม่มีหลังคาต้องอาศัยต้นไม้ใหญ่อยู่ โยกแล้วครับน้องเล็ก บรรยากาศกลางวันน้องเห็นน้องเล็กแต่กลางคืนวันนี้มาดูกลางวันครับผม น้องเล็ก ไม่กินเลยลูก แม่เขาจะกินอาหารแข็งไม่ได้จะกินอาหารอ่อนๆครับผม พิการทางสายตาครับน้องเล็กตาเสียข้างขวา เป็นไงน้องเล็ก อยู่อย่างเดียวนี้คือที่นอนของเขาครับผมตอนเย็นก็จะมานอนที่นี่ครับ กลางวันก็นอนที่ป่า เดี๋ยววันหลังเราจะไปที่บ้านน้องสมโชคนะครับไปไลฟ์สดสร้างบ้านให้น้องสมโชคได้อยู่ครับผม ไปช่วยเหลือน้องเผื่อน้องจะมีบ้านได้อยู่ น้องก็พิการทางสายตาเหมือนกันครับ น้องสมโชค เดี๋ยวแม่จะเอาหญ้ามาให้กินลูกเดี๋ยวคุณแม่จะเอาหญ้ามาให้กิน เธอไปเอาหญ้ามาหน่อย คุณแม่เดี๋ยวคุณแม่เอาหญ้ามาให้คุณแม่กำลังไปเตรียมอาหารมาให้น้องเล็ก บ้านอยู่ติดกับป่าครับผมสัญญาณจะไม่ค่อยดีนะครับถ้าไลฟ์สดก็สัญญาณไม่มีเลยครับแทบจะไม่มี 4G ก็เข้าไม่ถึงนะครับ ห่างไกลจากหมู่บ้านช้างก็ประมาณ 7-8 โลครับผมจากบ้านตะกลาง น้องเล็กจะอยู่เชือกเดียวครับในหมู่บ้านมีเชือกเดียว น้องเล็กฟังแล้วยืนฟังเลย ยังไงก็ฝากแม่แม่ FC กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมกดแชร์ให้ด้วยเพื่อน้องจะได้มีช่องของตัวเอง มีคนติดตาม ฝากช่องพลายบัวบานพังน้องเล็กด้วยนะครับแม่แม่ FC ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ช้างตกงานด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็คุณแม่ ได้เอาอาหารมาให้แล้ว คุณแม่ก็ท้องแก่นะครับใกล้จะคลอดแล้วเลยอีก3 เดือนก็คลอดแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามช่องพลายบัวบานพังน้องเล็กด้วยนะครับผม ตอนเช้าเราก็จะพาน้องเล็กไป ไว้ที่ป่านะครับจะได้เล่นน้ำ กินไม้ต้นไม้ แต่บ้านเราไม่มีหญ้านะครับ ไม่มีหญ้าหญ้าต้องปลูกเอาเองนะครับหญ้า มีแต่ต้นไม้ครับแต่หญ้าไม่มีครับหญ้าไม่มี ยิ่งหน้าแล้งยิ่งไม่มีเลยครับผม หญ้าต้องตัดปลูกแล้วตัดเอามาให้เขาครับ มีแต่ต้นไม้ เนี่ยธรรมชาติมีแต่ต้นไม้ครับผม หญ้าก็ต้องปลูกข้างหลังครับผม ไม่พอกินครับ หน้าแล้งครับผมหญ้าขึ้นไม่ทัน ไม่มีฝนเลยครับผม ยังไงก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม พลายบัวบานพังน้องเล็กนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม กำลังหัดทำผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ กำลังหัดทำ FC ท่านใดมีคำแนะนำก็แนะนำได้นะครับผม น้องเล็กจะพิการทางสายตานะครับ เพราะว่าตาเขาเสียข้างขวาครับผม บอดมองไม่เห็นเลยนะครับ บอดสนิทเลยครับ ไม่มีทางรักษาแล้วนะครับ รักษาก็ไม่หายแล้วครับ มี ตาขาวนิดเดียวเองครับผม ตาเขาเสีย ตั้งแต่เล็กๆซื้อต่อเข้ามาเขาก็บอกว่าเสียตั้งแต่เล็กๆครับ ทุกวันเย็นๆก็จะได้มาอยู่อย่างนี้แหละครับผม จะถ่ายบรรยากาศให้แม่ๆ FC ทุกคนได้ดูทุกวันนะครับผม วันไหนว่าง เดี๋ยวเราจะถ่ายน้องเล็กให้แม่ๆ FC ได้ดูความเป็นอยู่ของพังน้องเล็กกินยังไงนอนยังไงเนาะ กำลังหัดทำครับผม นี่คุณแม่เรานั่งเฝ้าเลยคุณแม่ คุณแม่นั่งเฝ้าน้องเล็กทุกวัน ตอนเช้าคุณแม่ก็จะมาเก็บขี้ ทำความสะอาด ส่วนพ่อพังน้องเล็กก็จะไปทำความสะอาดอีกเชือกหนึ่งกับพลายบัวบาน อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งครับต้องเดินทางจากนี้ไปประมาณ3 กิโลครับผม พื้นที่น้อยครับผม ถ้าจะมัดสองเชือกก็ น่าจะไม่พอครับผม ที่ ข้างหลังก็เป็นป่ายูคา เป็นของเจ้าอื่นนะครับ พื้นที่ของน้องเล็กก็มีแค่นี้เลยครับพื้นที่จำกัด น้องเล็กอยู่หลังบ้านครับผมอยู่ติดกับบ้านเลยครับผมกลางคืนเราก็เดินเอาอาหารมาให้น้องเล็ก ตื่นมาเราจะ เดินมาให้น้องเล็ก ข้างหลังก็จะเป็นพวกผักพวกอะไรคุณยายก็ปลูกครับผม คุณแม่เฝ้าเลย เฝ้าทุกวันครับผมตอนเย็น เฝ้าน้องเล็ก กินอาหาร อร่อยนะน้องเล็ก สับปะรดแม่แม่ FC ได้ส่งมาให้นะครับ วันนี้ก็พ่อขุมทรัพย์ก็ได้โทรไปให้ไปเอาสับปะรดครับผม จากแม่แม่ FC ที่ส่งมาให้พังน้องเล็ก กราบขอบพระคุณคุณแม่ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ที่ส่งสับปะรดมาให้พังน้องเล็กพลายบัวบานครับผม ต้องกราบขอบพระคุณมากๆ ครับผม ยังไงก็จะลืมติดตามช่องพลายบัวบานพังน้องเล็กด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้คุณแม่ FC ทุกๆ ท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับผม สวัสดีครับ